ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านดอยติ้วตำบลศรีภูมิอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมต้นไผ่ยักษ์นะครับ ซึ่งเป็นต้นไผ่สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันครับ ไปบ้านพ่อผู้ช่วยนะครับ แต่ก่อนผมเคยไปครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับนี่คือหมู่บ้านดอยติ้วตำบลศรีภูมิอำเภอท่าวังผานะครับ จังหวัดน่าน ขึ้นมาเส้นทางอุทยานแห่งชาตินันทบุรีหรือดอยวาวนะครับ บ้านดอยติ้วนี่จะขึ้นมาประมาณ30 กว่ากิโลเมตรนะครับ แต่ว่าทางจะเป็นทางขึ้นเขาเนาะทางค่อนข้างจะยากลำบากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมต้นไผ่ยักษ์นะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ไผ่ที่สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ บ้านหลังไหนผมจำไม่ได้แล้วอ๋อบ้านหลังนี้เดี๋ยวแป๊บนึง พอดีไม่ได้มานานลืมนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับทางเข้าบ้านพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ครับ ตอนนี้เราได้มาถึงบ้าน ที่ปลูกต้นไผ่ยักษ์แล้วนะครับบริบ้านพ่อผู้ช่วย วันนี้พ่อผู้ช่วยไม่อยู่บ้านเลยให้พี่เขานะครับ เป็น อบตของหมู่บ้านแห่งนี้พาเดินชมนะครับ นี่นะครับ บ้านพ่อผู้ช่วยนี่ต้นไผ่ยักษ์นี่จะสวยลำต้นสวยกว่าบ้านหลังอื่นนะครับ ที่ปลูก แต่ก็ปลูกเกือบทุกหลังนะครับ ก็คือปลูกเพื่อใช้บังลมนะครับ หน่อหางนี่ใช้แกงได้เป็นปิ๊บเลยนะครับ นี่นะครับ
ตัวนี้ เขา ตัดแปลงเอา
นี่นะ
รอดได้อยู่
นี่นะครับ พี่ครับช่วยหันหน้ามาทางนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ลำต้นใหญ่มากเลยเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยพี่ช่วยยืนนะครับ เดี๋ยวเทียบเคียงเนาะนี่เห็นไหมครับ ลำต้นใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่กว่าแขนอีกเนาะพี่เนาะ
ใหญ่กว่าหัว
ใหญ่กว่าหัวคนนี่ หน่อหางเนี่ยเอามาต้มได้เป็นหม้อเนาะเป็น เอามา ดองได้เป็นปิ๊บเนาะ
ครับครับครับ
นี่นะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ
หน่อย
ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
หนอกำลังจะเริ่มออก
หน่อกำลังจะเริ่มออกนะครับ ไผ่ชนิดนี้ถ้าหากต้องปลูกบนภูเขาสูงนะครับ หากเอาไปปลูกทางบ้านข้างล่างนี่ครับลำต้นจะไม่ใหญ่นะครับ ตอนแรกนี่ได้นำกิ่งพันธุ์มาจากที่ไหนครับ
มาจากดอยวาวครับ
อ๋อนี่นะครับ นี่นะครับ หน่อกำลังเริ่มออกเลยนะครับ
หน่อ
นี่เห็นไหมครับ หน่อหางนึงนี่แกงได้เป็นเอามา ทำหน่อส้มได้เป็นปิ๊บเลยเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นปิ๊บ
รสชาติจะออกยังไงครับ ออกหวานเฟื่อนหรือว่า
หวาน
อ๋อออกหวานเนาะ
ครับ
เอามาแกงก็ได้เนาะ
แกงได้ครับ ไอ้หน่อส้มก็ได้
อืม นี่นะครับลำต้นใหญ่มากเลยนะครับ
วันนั้นผมมาวัด รอบกอเนี่ย 90หรือเปล่า รอบกอ
รอบกอขนาด90เซนเนาะ
90เซน จะใช่หรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว
นี่นะครับพี่อบตครับจะปลูกทุกหลังคาเนาะที่นี่เนาะ
ส่วนมากเขาจะปลูกเยอะ ทุกเกือบทุกหลังคาครับ
ถ้ามีคนมาซื้อนี่กล้าพันธุ์นี่ขายไปยังไงครับ
เขาขายกล้าไอ้ต้นหนึ่ง60กล้าหนึ่งนะ
แต่ถ้าเป็นข้างล่างนี่ผมเห็นขายนี่ต้นละ300-400เนาะ
ข้างล่างเขาของเขาจะไม่ใหญ่ แต่เขาบางครั้งถ้าเราดูไม่ออกเขาจะเอาไปเนี่ย
นี่เนาะ
คือไผ่ยักษ์เนี่ยไอ้เปลือกมันต้องเป็นอย่างนี้ มันเรียบ
ครับ
แต่มันจะไม่ขึ้นอย่างนี้ไงอันนี้นะขึ้นไผ่ตรง แต่ก็
นี่
ขนาดก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะครับมันจะคล้ายๆนะครับระหว่างไผ่ตรงกับไผ่ยักษ์ก็คือไผ่ตรงจะออกสีไม่เหมือนเนาะ
ครับ
จะออกสีคล้ายเป็นแดงๆหน่อยเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
อันนี้แกกำลังเตรียมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน
หากเพื่อนๆนะครับอยากจะมาชมต้นไผ่ยักษ์นะครับพันธุ์ไผ่สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสามารถขึ้นมา ที่หมู่บ้านดอยติ้วนะพี่เนาะ
ครับผม
ขึ้นมานี่ ตอนนี้ที่บ้านพ่อผู้ช่วยนี่กำลังจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ครับพื้นที่นี้แกกำลัง จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
สามารถขึ้นมาชมได้เลยนะครับโอเคครับ